กับผมปอนเล่นเกมแล้ววันนี้เราจะมาสุ่ม skin ระดับ Legendary ของแสงจันทร์และนางฟ้าทะเลกันนะครับผม มาไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวแม่งหลุดอีกเหมือนรอบเมื่อกี้โอเคกดเลยนะครับ คือเมื่อกี้กูจะบอกว่ากูกดอัดไปแล้วแล้วแม่งก็หลุดไอ้เหี้ยคุย ดูท่าว่าเปิดมาก็เกลือ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ แม่คือพอดีว่าเพื่อนผมเนี่ยมันมาดูคลิปผมแล้วมันก็บอกว่า คำหยาบเต็มคลิปเลยผมก็เลยจะลดคำหยาบนิดนึง หมายถึงนิดนึงแบบนิดนึงจริงๆอ่ะ ก็เอานะก็คนมันพูดจนติดปากไปแล้วอ่ะเนอะทุกคน ใช่ไหมใครคิดเห็นกับการพูดคำหยาบของผมก็ คอมเมนต์ได้นะฟู ซึ่ง เนี่ยผมว่ารอบเนี้ย Legendary ยังน่าจะยังไม่ออกนะแบบนั้นน่าจะเร็วเกิน แต่ถ้าออกเลยก็ดีนะ ออกมาเลยเนี่ย2ตัวเลยตึงๆไป คู เหี้ยการคาดหวังมันเป็นอะไรที่เหี้ยมากๆครับทุกคน อย่าไปคาดหวังเลยเชื่อกู โหอีเหี้ยโคตรเกลือ โหน้ำตาลล้วนอะ แต่ยังไม่ยอมแพ้ไง สุ่มเอาจนจะหมดเลยอะไอ้ที่แม่งมีเนี่ยเนี่ยต้องอย่างงี้ มา Legendary มาอันเดียวก็ได้เนี่ยตอนนี้ เฮ้มาอยู่ในไอดีไอมา ไอ้เหี้ยนี่กูขอ Legendary ทำไมกูได้แต่ epic วะ แม่งกวนตีนปะวะไอ้เหี้ย เอาไงดีวะครับท่านผู้ชม มึงดูดีแม่งมีแต่เกลือโอ้กูอยากได้อะไรดีๆอ่ะ มันจะเกลือเตี่ยอะไรนักหนาวะ สิ่งที่เรียกว่าเกลือจริงๆไม่ต้องมามอบให้กูก็ได้นะกูไม่อยากได้ใช่แต่ไอ้เงี้ยกูอยากได้มากๆเลย แบบกูอยากจะเห็นแบบนางฟ้านางฟงนางฟ้ามาโปรดอะไรอย่างนั้นน่ะ แบบดีกระโดดติดปีกแล้วนี่โชว์ตัดเย็บสเต็ปลำกระบี่ลีคิมฮวงแต่นี่เป็นลำกันไกล เนี่ยแต่ถ้ามึงไม่ให้ Legendary แล้วให้ epic กังกูมาอย่างเงี้ยกูก็เศร้านะเว้ย มันอาจจะทำให้ไอ้ขั้นซ้ายล่างเมื่อกี้อัพเร็วขึ้น แต่สิ่งที่กูต้องการ ไม่ใช่ดิกูอยากได้ skin ไม่ได้อยากได้ rate เกมไม่เหี้ย เออ นี่ นี่ ใช่แล้วมันต้องอย่างนี้ โชว์ให้เด็กมันดูหน่อยดี Cookie Run Kingdom ว่าสายสัมพันธ์ของเรานะมันแน่นแฟ้นขนาดไหน ขนาดกูทำตัวเบียวๆมันยังไม่ให้กูอะ คุยเอ้ย กูต้องรู้สึกไงวะเนี่ย เฮียกูโดน Cookie Run Kingdom หักหลัง แม่งยังเจ็บอะ เจ็บ ผมรู้สึกเจ็บมาก Legend ต้องแตกแล้วตอนนี้ Legend อะคือ Legendary มันต้องแตกแล้ว มา โอ้ยแม่งมาทีมเดียวกัน แม่งมาทีมแบบไม่ใช่เชิงเดียวกันดิมันคล้ายๆกันนะแต่แบบ กูมีอยู่แล้วอ่ะยกเว้นมึงที่กูเพิ่งได้เมื่อกี้ แต่คือจะยังไงกูก็ไม่ได้อยากได้เอออย่างงี้ดิมารอบนี้ต้อง Legendary แท้แล้วนะไอสัตว์กูไม่เอาสีชมพูกูเอาสีฟ้า ถ้าเป็นในเกมบัวใครนี่ไม่น่าจะมีใครอยากได้หรอกสีฟ้าแต่ในเกมนี้กูอยากได้ไงสีฟ้า กูหมายถึงสีฟ้าตอนสุ่ม skin นะเว้ย ไอ้ เหี้ย อ๋อมันตาครับ เฮ้ย หรือว่าเกมมันจะให้โอกาสผม มา Legendary มาให้กูเหอะ ขอร้อง please for me มาเลย yes yes กูได้ตั้งหนึ่ง skin แน่โคตรดีใจเลยครับ กว่าจะมาจุติไอดีกูนะ แม่งกะขูดไถกูเอาให้หมดตัวเลยเหรอวะไม่มาจุติไอดีกูสักที อุ้ย เอาเรื่อง โลสุดท้ายก็ยังมา รอบนี้แสงจันทร์เลยไหมแสงจันทร์เลยไหมเฮ้ย Legendary แสงจันทร์เลยไหมกูถามแค่นี้ จะได้ครบพอดี ไม่มาว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็พอใจแล้วนะ เพราะว่าผมเนี่ยเดิมทีก็ชอบสกินนางฟ้าทะเลมากกว่าของแสงจันทร์อยู่ละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แชร์ไม่ต้อง แล้วแต่พวกคุณเลย จะกดไม่กดก็ได้ แล้วกระดิ่งเนี่ยก็เช่นกันนะ แล้วแต่พวกคุณเลย แต่ถ้าพวกคุณอยากรับฟังการแจ้งเตือนของผมที่ไม่น่าจะบ่อยเท่าไหร่ก็กดเลยก็ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ